สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาความบันเทิงกับเที่ยงบันเทิงสดแล้วนะครับ วันนี้นิวหนวดและเนยประภาดาครับต้อนรับทีมนักแสดงจากละครพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แชป วรากรแก้ม ญาณิศานะครับพี่พล พูลภัทรนะกิฟท์ สุพิชฌาย์ข้าวตู พลพจน์และน้องอีฟ กัญณัฐสินีนะครับ
โอ้โห เรียกได้ว่ามากันครบทีมเลย แล้วตอนนี้ออกอากาศไปแล้ว 5 EP
ว้าว
เป็นไงคะสาวกำนันพันธุ์ดุของแท้ไหมคะ
ดุมากค่ะเรื่องนี้
อ๋อ
ต้องให้นะ
คือแบบว่าเป็นอะไรที่แตกต่างจากตัวจริงมากเลยเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ตัวจริงจะเป็นคนแบบขี้เล่นน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเอาวิงแต่เรื่องนี้ก็คือต้องแบบฮึบ
มุ้งมิงฟุ้งฟิง
energy หนักมาก
แล้วเรามีอุปกรณ์ประจำตัวไหมแบบมีปืนด้วยใช่ปะ
ปืนที่โตมาก
โอ้ ปืนที่โตมาก
โตสุดๆเห็นภาพก็จะ
อ๋อ
get เลยคุณผู้ชมคือครั้งแรกที่เราเห็นนะ first time อ่ะปืนอันเนี้ยเรารู้สึกยังไง
รู้สึกแบบเฮ้ยแขนเราก็นิดเดียวเราจะยกไหวหรออะไรอย่างเงี้ย
เสียงแบบนี้ได้เหรอจ๊ะ เสียงอ่อนแรงตามเลยเหรอนี่ไงปืนนี่ไงคุณผู้ชมดูสิเห็นปะโอ้โหแต่เวลาแก้มถือนะเธอดูมีพลังนะ
ใช่
ดูมีเสน่ห์มากแล้วจะมีมีมอีกไหมเพราะเธอเป็นเจ้าแม่มีมอย่าลืมนะคุณผู้ชมสะพานโค้งไงคราวที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่เขาสะพานโค้งยิงไปแล้วเรื่องนี้มีไหมคะ
อันนี้จะมีไหมจ๊ะ
โอ้มันก็มีเยอะอยู่เรื่องเนี้ยไหนจะแบบว่า ฉากถกกระโปรง
ฮะ ถกกระโปรงเลยเหรอ
ที่จะได้เห็นคืนนี้
เสียดายที่วันนี้เราไม่ได้เอาปืนโตของจริงมา
ค่ะ
คุณแชปมีไหมฮะ
มีอยู่ครับแต่ว่า
มี
ปืนโตเหรอฮะ
ให้ถือไม่ได้ครับ
เอาไปเลยปะโถงั้นเก็บไว้ดีแล้วครับ แชปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีก็ออนไป5ตอนนะครับก็เรตติ้งนี่แบบเห็นแล้วชื่นใจ
ครับ ครับ
เนาะ
ค่ะ
นะครับก็การันตีด้วยเรตติ้งนะครับว่าแบบเฮ้ยมันสนุกแค่ไหนตั้งแต่ตอนแรกนะตั้งแต่ EP แรกเราเห็นเรตติ้งแล้วแบบชื่นใจมาก
ครับ
แล้วในเรื่องเนี่ยสาวกำนันกับนายอำเภอเขาจะต้องไม่ถูกกันเป็นยังไงพูดถึงการทำงานด้วยกันครั้งแรกเรื่องนี้เรื่องแรกใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องแรกครับเรื่องแรก
เป็นยังไงบ้างการทำงานร่วมกันยากไหม
โอ้ ดีนะ ไม่ยากไม่ยากน้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแล้วก็ตอนเจอตั้งแต่ครั้งแรกเนาะก็สนิทกันเลยเล่นกันได้ตั้งแต่วันแรกๆเลย
ค่ะ ค่ะแล้วพี่แชปน่ารักไหมคะน้องแก้ม
น้ำเสียงแปลกๆเลยทำไมอ่ะ
ก็
โอ้ยพี่แชมป์อย่าจีบหนู
แชปบอกว่าน้องน่ารักต้องถามน้องแก้มด้วยว่าน้องแชปน่ารัก้ไหม
อ๋อโอเคได
น่ารัก
น่ารักไหมครับเคยร่วมงานด้วย
อะไรนะคะ
น่ารักไหมครับ
อ๋อน่ารักอยู่น่ารักอยู่
น่ารักอยู่น่ารักอยู่มันเท่ากับไม่น่ารักนะ
ไปตีความเอาเอง
แต่ว่าคนที่เป็นศัตรูจริงๆแล้วกับสาวกำนันพันธุ์ดุของเราคือใครพี่พล
ค่ะ นี่
ยังไงล่ะไม่ยอมเขาเลยเหรอพี่
คือเหมือนเราไม่ถูกกับเขามาตั้งนานแล้วครับฮะแล้วเราก็ชอบน้องสาวเขาด้วย
อ๋อ
ครับ
ซึ่งตอนนี้พี่พลตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วฮะตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
แต่พี่มากี่โมงคะพี่ ใครปลุกพี่ออกมาจากเตียง
เป็นตายไม่แล้วเจอกี่ครั้งนะพี่พลไม่แก่ลงเลยอ่ะมีแต่เด็กขึ้นเด็กขึ้นอ่ะ
ใช่ ส่วนสตาฟไว้
ออกกำลังกายใช่ไหม
ก็ออกบ้างครับ
ค่ะ
โอเค
พูดถึงสองสาวบ้างทั้งสองสาวนี่เป็นน้องสาวของน้องแก้มซึ่งก็จะมี character มี look ที่แตกต่างกันอ่ะพูดถึง character ของตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ
ก็อย่างของอีฟนะคะก็เป็นน้ำเหนือก็จะมีความแบบโซนๆแบบว่า
ค่ะ
แบบ ใสๆซนๆเป็นเด็กแบบว่าชอบหาเรื่องอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแบบพอเข้ากับพี่เขาตูก็จะชอบตีกัน
เป็นคู่กัดกัน
ใช่เป็นคู่กัดกันแล้วก็แต่ว่าพออยู่กับ part อยู่กับพี่ๆกับคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะแบบอ้อนๆอะไรเงี้ยแบบอย่าดุนะอะไรเงี้ย
น้องกิฟต์ล่ะคะน้องกิฟต์
ก็ถ้า part อยู่ในบ้านเนี่ยเราก็จะเงียบเป็นคนเรียบร้อยเลย เพราะว่าคือพี่ดุมาก แต่ว่า
จริงเวอร์
แต่ว่าพออยู่นอกบ้านเนี่ยเราก็จะมีความดื้อเงียบ เราจะเริ่มแบบแอบแบบมีหนุ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าแบบในบ้านเราเป็นแบบนั้นไม่ได้ไง
เราต้องเอามาเป็นนอกบ้านไม่ได้ เก็บไว้โชว์นอกบ้าน
ใช่
แต่ว่าทุกครั้งที่เห็นสามพี่น้องออกด้วยกันนะเราจะเห็นความ lively ความสดใสของละครเรื่องนี้เนาะมันดูดีมาก
ดูเป็นแบบ
แต่ว่าพี่พลนอกจากที่จะไม่ถูกกับแก้วแล้วได้ข่าวกับข้าวตูก็ไม่ถูกเหรอ
ฮะ
ถูก
กัน
ถูกกันเหรอ
แต่ว่าด้วยความเป็นอาหลานไงอาจจะมีตีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะดุกันนิดหน่อยอะไร
จะดุกันนิดหน่อย
โอเค
แล้วเรื่องนี้นะนักแสดงเยอะมากแต่ได้ข่าวว่ามีหนึ่งคนที่เป็นหัวโจกประจำกองคุณแชป วรากรแต่ว่าพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อในช่วงหน้ามาเมาส์กันว่าคุณแชปเขาเป็นหัวโจกเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
กลับมากับเที่ยงบันเทิงสดนะครับยังอยู่กับทีมนักแสดงพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเบรกนี้มาคุยถึงเบื้องหลังกันบ้างครับได้ข่าวว่ามีตัวปั่นครับเนย
มีอยู่หนึ่งคน
ให้เธอชี้เธอว่าใคร
ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เอ่ยไปแล้ว
เอาในละครเรื่องนี้นะไม่เอาเรื่องส่วนตัวเลยนะ
ก็เรื่องเนี่ยเรื่องนี้เลย
คือใคร
อักเลยเนี่ยเห็นปะ
พูดชื่อออกมาเลย
นี่ไงเขาก็นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยพระเอก
เรียกชื่อสิเรียกชื่อสิ
ไม่พูดชื่อด้วย
โอ้โหเรียกชื่อด้วยว่ะ
เขาบอกเธอเป็นตัวปั่นปั่นยังไง
ปั่นไม่ปั่น
ต้องให้คนอื่นพูดต้องให้คนอื่นพูดยังไงเป็นยังไงคนคนนี้
แชปคือหัวหน้าแก๊ง
ค่ะ
จะเป็น
หัวหน้าแก๊งแบบเว้นวรรคมันยังไงพี่
ไม่ แชปคือหัวหน้าแก๊งที่จะแบบว่ารวมกลุ่มที่แบบว่าชวนน้องๆแบบว่าพอเวลามานั่งกินข้าวกันก็จะเมาส์มอยกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแบบว่าพี่แชปเขาชอบกินเป็ดมาก
ค่ะ
เขาก็เลยบอก ผู้จัดป่าของเราว่าขอเป็ดหน่อยค่ะ
ก็เลยได้กินเป็ดทุกวัน
ทุกวัน
โอ้โหปีกงอกกันเลย
แล้วป่าซื้อมาจะไม่กินก็ไม่ได้
ครับ
กินทุกมื้อเลย
กำลังมาถึงปาโกนะฮะนี่ผู้จัดของเราเขาเปย์นะเขาใส่เปย์
ดีครับกินมีของกินดีตลอด
อยู่ดีกินดีครับ
อยู่ดีกินดีอุ้ยเสียงดีใจเลยเนี่ยเรา
ปลื้มปลื้ม
ปลื้ม
ใช่ครับ
แล้วนี่นักแสดงเนี่ยเขาอายุไล่เลี่ยกันพี่พล
ขา
เราทันเขาไหมคะ
ทันเราก็ไม่ได้ห่างกันมาก
อ๋อเราเพื่อนกัน
อ๋อใช่
ทันมุกเขาอยู่
ทันครับ
ทันใช่
เอ็นดู
ไม่แต่ความนี้ของพี่พลนี่ว่าคนจะชอบแกล้งปะมีปะ
ไม่มีใครแกล้ง
ไม่ได้
หรือพี่พลแกล้งเขา
พี่แชปมาแกล้งครับ
แกล้งอะไรพี่ปอ
แชปแกล้งทุกคน
แชปแกล้งทุกคนเห็นไหมน้องบอก
คือผมอยากให้กองมันสนุกสนานคือเวลาทำงานถ้าเราสนุกอะเราเข้าฉากเรามีความสุขมันจะทำให้ละครออกมาดีขึ้นก็แบบเอ้ยวันแรกมาเป็นไงเป็นไงมาคุยกันเล่นทุกคนอะไรเงี้ยให้แบบ มันสนุกอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเสน่ห์ของเขานะเอาจริง
ค่ะ
เขาจะเป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นเนาะแล้วมันทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันแบบ happy มีความสุข แต่ว่าเรื่องนี้นะ ฉากบู๊ก็ถึงใจคุณผู้ชม
ใช่
part การบู๊มันดุเดือดขนาดไหนอะพี่แชป
โอ้โหเรื่องนี้นี่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าชาวบ้านอยู่ที่แบบอำเภอนั้นได้ยังไง
อะทำไม
เราแวกใกล้เคียงคุณได้ยินเสียงระเบิดทุกวันอย่างนี้
ตุ้มตาม
เดินไปก็ระเบิดตู้ม ซื้อกับข้าวอยู่ก็ตู้ม เดินตลาดก็ตู้มเขาอยู่กันยังไง
เรียกได้ว่าไม่ห่วงเอฟเฟกต์กันเลย
โอ้เท่าไหร่นะ50
50 กว่า
50 กว่าลูก
ละครมี30 ตอนอ่ะ
คือทุกตอนต้องมีระเบิดสักตู้มหนึ่งอ่ะ
แล้วระเบิดคือ real สุดๆนะ ตอนถ่ายดูสิอ่ะดูภาพดินี่ไง นี่ไง no effect นะจ้าของจริงจ้า
ก็10 กว่าลูกแล้วค่ะ
โอ้โหจัดเต็มนี่นางเอกของเราโอ้โห
นี่อันนี้รถจริงนะรถจริงนะครับไม่ใช่รถแบบพ็อปอะไรนะรถที่ขับได้จริง ๆ นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่แล้วแก้มคือไม่สั่นเลยนะนี่เธอเป็นคนด้วยแบบว่าเข้มแข็งเหมือนกันนะ
ไม่นี่เขาผ่านละครบูมาหลายเรื่อง
เขาให้โอกาส take เดียวไงคะเพราะว่า
อ๋อเพราะรถมันระเบิดได้ทีเดียว
ก็เลยบอกว่ารีบไปเกาหลีแล้วตอนถ่ายอะถ้าไม่ผ่านนี่คือเดี๋ยวจะไม่ได้ฉากนี้
เขามันจะรู้สึกว่าทำไมหน้ามันแบบฟึบฟับฟึบฟับ
เพราะอะไร
แล้วไม่เอาพี่ดิวมาพูดถึงเรื่องนี้สองคนนี้เนี่ยเขาเล่นบูเองด้วยแล้วเห็นว่ามีฉากหนึ่งที่ต้องกระโดดน้ำตกหรืออะไรแบบสูงๆเราก็ไม่ใช้ stand-in เลย
ใช่เล่นเองอยากให้ภาพสมจริงที่สุด
ยากไหมฉากนั้นยากไหม
ฉากกระโดดใช่ไหม
มันเรียกว่ายากไม่ยากหรอกแต่วัดใจมากกว่า เพราะว่าแบบเราต้องจับมือกันแล้วก็กระโดดลงไปหนีแบบผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คุยกับพี่แชปแล้วว่าพี่แชปเล่นเองไหมพี่แชปก็บอกอ๋อเล่นเองแก้มก็แบบได้เดี๋ยวแก้มเล่นเองเหมือนกันสุดท้ายก็เลยแบบพอทุกอย่างเคลียร์
ถึงเราตอบว่าเราไม่เล่นเองเราก็ต้องเล่นเองอยู่ดีครับไม่มี stand-in ให้เราอยู่แล้ว
เอาหนูจะโชว์สปิริต
แปลกๆแล้ว
คือเขาถามเป็นวิธีอะเล่นได้ไหมก็ต้องเล่นได้ถ้าเล่นไม่ได้แล้วใครจะเล่นแทนมันไม่มี stand-in
เฮ้ยแต่ฉากแบบนี้มันต้องไว้ใจกัน
มีอีกซีนหนึ่งที่ชอบมากคือซีนที่เรากลิ้งลงภูเขาเพราะว่ามันเป็นเหมือน
ประมาณเนิน
เนินเขาลงมาอย่างเงี้ยเราต้องกลิ้งกอดกันแล้วก็แบบกลิ้งลงอ่ะเราไม่เคยทำเราไม่รู้ว่ามันจะโดนศอก
ก็ต้องช่วยกัน save ช่วยกันอะไร
ใช่แต่ตอนที่เสียวสุด
หนูไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่เป็นพี่แชมป์
ไปดูได้ครับพี่ปกป้องหัวหนูอย่างนี้เลยคือมันไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่ามันพอมันไม่เคยทำอ่ะตอนกลิ้งอ่ะตอนที่จะดันตัวยอมกลิ้งอ่ะมันไม่กล้าทำมันกลัวมันสูงแล้วมันแบบเจ็บเพราะว่าแต่ก็ลองทำกันดูก็ผ่าน
กี่ take คะกี่ take
take เดียวครับพอแล้วครับ take เดียว
นั่นแหละ
มืออาชีพ
ต้องปรบมือให้เขาหน่อยเฮ้ยแต่เอาจริงอ่ะคือเขาเป็นคนเต็มที่มากจริงๆ
ค่ะ
นะฮะโอเคอะอยากให้พูดถึงความสนิทกันของสามสาวพี่น้องหน่อย นอกจอเพราะว่าเจอกันเป็นครั้งแรกด้วยประคำในละคร
ครั้งแรก
ละลายพฤติกรรมกันยังไงอะสามสาว
ถ้าจำไม่ผิดช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีวันหนึ่งที่แบบว่าเหมือนอีฟอยากกินชานมไข่มุก
ใช่
แล้วเหมือนถามพี่กิฟต์แล้วก็แก้มว่ามีใครอยากกินไหม แล้วเราก็สั่งกันมาอยู่ 3 คน แล้วทุกคนก็บอกว่าแล้วทำไมไม่สั่งให้คนอื่นกินกันอยู่แค่สามสาว ก็เลยเหมือนเป็นการ ice breaking ก็คือแบบเป็นสาวๆสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
แบบรู้ว่าแบบเป็นสาวที่ชอบกินชาไข่มุกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะถึงว่าทำไมพี่พลงอนเลย
นั่นดิ
ช่วงหนึ่งไม่อยากไปกองถ่าย
เพราะว่าไม่ได้กินกับเขา
ทำไมไม่ชวนคุณแม่บ้างไม่ใช่ชวนคุณพ่อบ้ เออ
อ่ะแล้วต้องพูดถึงพี่พลคือพี่พลกับแก้มในเรื่องนี้ต้องเป็นแบบคู่กัดปะทะกันตลอด
ครับ
เราเป็นยังไงคะบทนี้มันยากง่ายไหมแล้วได้ข่าวว่าเราจะต้องมาร่วมมือกันทำภารกิจอะไรบางอย่างด้วย แต่เราไม่ถูกกัน
ครับ
โอ้
ถอนหายใจรอเลยห้าม spoil นะห้าม spoil นะ
คือเวลาเห็นหน้าพี่พลอะเรารู้สึกว่าแบบต้องเหนื่อยทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบคือพี่ด้วยความที่พี่พลเขาส่ง energy มาเยอะมากๆทำให้แก้มแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะมาก แล้วเราก็ต้องแบบ push ตัวเองขึ้นเพื่อให้แบบเวลาคนดูดูเนี่ยแล้วเวลาเราทะเลาะกันอ่ะมันจะต้องได้อรรถรสไงเราก็เลยต้องแบบเออพี่พลส่งมาแค่ไหนเราต้องรับกลับไปเท่านั้น
ค่ะ
ให้มันมีอรรถรสไม่แบบน่าเบื่อ
ครับ
ซึ่ง
ครับแต่ด้วยความเป็นกำนันเสือเขาสุดยอดอยู่แล้วครับ ครับ
กำนันช้างก็สุดยอด
ค่ะขอบคุณครับ
ลงไปเองซะแล้ว
เออ
ในเรื่องเขาอาจจะไม่ถูกกัน แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเขารักกันดี
ต้องรักกันเออ
ใช่
และกิฟได้ไปช่วยแก้มขบูบ้างไหมเนี่ย
ช่วย
เอาช่วยเหรอ
คือทุกคนอ่ะมีหน้าที่ของตัวเองหมด
ครับ
อย่างน้ำเหนือก็จะเป็นดูแลตลาด
ครับ
ของหนูก็จะคอยเป็นมือเขาเรียกอะไรมือขวาของพี่กำนันเสือเวลาเขาไปไหนเราก็จะคอยประกบไปด้วย
เออ ไปกันหมดเลย
ใช่
นะ happy สาย support แต่ว่าเย็นนี้นะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะมีฉากเซอร์ไพรส์ด้วยฉากใหญ่นะฮะสำหรับการลงประกวดธิดาชาวสวนเออของแก้มนะฮะอ่ะเป็นยังไงบ้าง
คะสวยแค่ไหนคะ
นี่
สวยมาก
ใส่ชุดเก่านะจ๊ะเดินสับสับสับอันนี้นางงามเลยจ้ะเนี่ย
ดู
inner เป็นบ้านดอนเนยประภาดา
ว่า ยากแบบยากไหมใส่ชุดไทยเราต้องเดินเราเคยไหมเคยแบบใส่ชุดไทยเราเดิน
เราไม่เคยแบบประกวดเห็นไหมยังติดแบบไม่หวานเลยไม่มีความแบบว่า
เพราะเราเป็นโมเดลมาก่อน
แต่ก็คือพยายามแบบทำให้หวานที่สุดแล้ว ให้พระเอกเขามองแล้วแบบอุ้ยทำไมสวยขนาดนี้
เออ
มันอิฟอยากเมาอยากเมาอะไร
เหมือนมีอะไรอยากจะพูด
ไม่แบบดูหน้าพี่แชมป์ในเรื่อง
ทำไมอ่ะ
เคลิ้มอะไรอย่างงี้ไง
หน้านี่เขาทำบ่อยหนู
นั่นแหละลูก
ไม่คือหน้าปกติทำไมหน้า
รอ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 
นี้
เขาก็ทำแบบนี้
แต่ว่า
ไม่คิดว่าเล่นเข้าถึงบทมากเลยเหรอ
คือหลังจากประกวดสวยๆแบบเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์ให้แบบคุณผู้ชมต้องลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นมีม
ค่ะ อาจจะเป็นมีม
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนฝากละครกันหน่อยนะครับ เริ่มจากเข้าตูเลยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากละครเรื่องพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุนะครับ รับรองว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นถึงใจแน่นอนครับ
โอ้โหอีฟครับ
ค่ะ
ก็ฝากละครพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุนะคะ แบบสนุกมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ มันรับรองว่ามีครบรสแน่นอนค่ะ
โอเค แก้มครับ
ค่ะก็ขอฝากละครของคุณอาฉลองด้วยนะคะ ซึ่งแบบเป็นละครที่ตำนานจริง ๆ แต่ว่าด้วย production เนี่ยรับรองว่าการันตีมากๆ เป็น production ที่ใหม่ แล้วก็แบบทุกคนจะต้องรู้สึกว่าแบบโห การกลับมาครั้งนี้มันถึงใจจริง ๆ ก็ฝากด้วยค่ะพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ การันตีด้วยเรตติ้งที่สูงขนาดนี้ ถ้าไม่สูง เอ้ยถ้าไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่สูงขนาดนี้แน่นอน
ครับ
แสดงว่าคนต้องชอบเยอะ เพราะมันสนุกจริง ๆ ครับ ฝากด้วยครับ
ครับ กิฟครับ
ก็ถึงจะเป็น production ใหม่นะคะ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นคุณอาฉลองก็คือตามที่ทุกคนแบบรู้เลยว่าของคุณอาฉลองเนี่ยระเบิดตูมตามตูมตามก็คือรับรองได้ว่า สนุกแน่นอนค่ะ
ครับอ่ะปิดท้ายพี่พลพูดดีที่สุดแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
เชิญ
ฝากเลยนะ
ครับก็ฝากด้วยครับเพราะว่านักแสดงทุกคนก็ตั้งใจกันเต็มที่ครับฝากด้วยครับพ่อตาปืนโตครับ
เออเนี่ยคมปะล่ะ
คม สั้นๆแต่ได้ใจความ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนักแสดงจาก
ขอบคุณครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ